สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือจุดพักคอย น้องควายแล้วก็น้องวัวนะครับ ที่มาประกวด ในงานเกษตรอีสานใต้นะครับ แต่ว่านี่คือนำมาโชว์นะ ผู้คนสนใจเยอะเลยนะครับ นี่คือควายแคะแล้วก็วัวแคระนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะลองไปสัมภาษณ์พูดคุยกับเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพูดคุยหน่อยครับ สวัสดีครับ อันนี้เพจที่นี่มอบนนะครับเพจของมหาวิทยาลัย
ครับสวัสดีครับ
ของเราจากฟาร์มจากไหนนะครับ
เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีครับผม
ฟาร์ม
โพลชา 95
โคราชาของเราคุณอะไรครับ
คุณตั้มครับผม
ฮะ
ตั้มครับ
คุณตั้ม
ครับ
ครับเล่าให้ฟังหน่อยนะครับที่ฟาร์มของเรานี่มีควายแคระแล้วก็ วัวแคระแบบนี้ เยอะไหมครับ
ก็เยอะครับประมาณร่วม10 กว่าตัว
โอ้ครับ แล้ววันนี้พาน้องมาทั้งหมดกี่ตัว
วันนี้พาน้องมา2 ตัวครับผม
เอานี่น้องชื่ออะไรครับนี่
อันนี้หมูตุ๋นครับผม
หมูตุ๋น
ครับ
นะครับ
วันนี้ก็จะมีข่าวดีบอกก็คือเรานำน้องฟ้าอุดรครับผม
ไหนฟ้าอุดรตัวไหน
เป็นควายเผือกครับผมครับผมที่เดินทางมาจากอุดรมาส่งมอบในราคาค่าตัว 1,350,000 บาท
โอ้ ฮะ
ครับ
1,300,000
50,000 บาท
โอ้โห
ครับผม
นั่นเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับเราจะเดินทาง ขึ้นสู่กำแพงเพชรครับผมบ้านใหม่ของเขาฝาก
เอาต้องนำส่ง
ต้องนำส่งวันนี้ครับจากการส่งมอบครับผม
ครับ แล้วนี่น้องหมูตุ๋นนี่อายุเท่าไหร่
16 จะ 17 เดือนครับผม
อ๋อ16 17 เดือนยังไม่ถึง
ครับ
อายุไม่มากนะ
อายุไม่มากกำลังจะเป็นพ่อพันธุ์
แล้วน้องนั่นล่ะ
อายุ12 เดือน 10 วันครับผม
อ๋อ12 เดือนนะครับ เป็นยังไงบ้างกับการดูแลน้อง ในเรื่องของ ควายแคระแล้วก็วัวแคระครับ
เป็นสัตว์เศรษฐกิจ ที่ลูกค้าที่มีกลุ่มคนจองจนเราทำไม่ทันครับเพราะว่าทำยากแล้วก็เป็นการบริหารจัดการที่ง่ายกินน้อยครับผม
ครับ อันนี้น้อง
เลี้ยงง่าย
ถ้าพูดถึงน้องหมูตุ๋นนี่เป็นวัวแคระที่สมบูรณ์ไหมหรือยังไง
อ๋อก็คือสมบูรณ์ครับ เป็นอเมริกันบราห์มันครับผมที่สมบูรณ์
อ๋อ อ่าฮะ
อีกเจตหนึ่งที่เราจะพัฒนาให้ดีกว่านี้และเล็กกว่านี้ครับผม
อ่าฮะ
เป็นผลิตผลของชาวอุดรธานีที่เร่งพัฒนา
อืม
ที่มีกลุ่มสนับสนุนเกษตรกร โครงการวิถีคนวิถีควายแล้วก็ กลุ่มหน่วยงานต่างๆของจังหวัดอุดรธานีก็คือเร่งสนับสนุนเกษตรกร
ครับ
ครับผมให้พัฒนาให้ได้ดีกว่านี้แล้วก็อย่างทุกวันนี้ก็คือเราจะมาส่งมอบในฐานะของ คนอุดรนะครับมาส่งมอบฟ้าอุดรให้กลับคืนสู่นักพัฒนาได้พัฒนากันต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ต่อไปครับผม
โอ้ สุดยอดเลยนะครับแล้วพูดถึงหน่อยสักเล็กน้อยจริงๆพ่อพันธุ์ของน้อง
ครับผม
คือตัวไหนเป็นแบบแคระเหมือนกันไหม
น้องหมูตุ๋นใช่ไหมครับ
ฮะ
อันนี้คือเป็นพ่อที่ใหญ่โตนะฮะใหญ่โตเลยครับเป็นลูกชายของ
โอ้ใหญ่โต
KF31 พ่อเขานะครับ
โอ
แล้วก็แม่มีความสูงที่145เป็นควายวัวปกติทุกอย่าง
้ อืม
แต่น้องก็คือเป็นออกมาเป็นอย่างนี้แคระ
อ่า
ถ้าพูดตามการหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นยีนด้อยที่ออกมา
โอ้ ครับ
แล้วก็
FC น้องเยอะไหม
เยอะมากครับที่อุดรธานี
ติดตามช่องทางไหนได้บ้าง
ทาง Facebook ครับผมแล้วก็เสื้อนี่เลยครับ
นี่เลยนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
โอ้โหนี่พระเอกเลยพระเอกเลยนะครับในเสื้อนะครับ
แล้ว นะฮะ ครับผมฝากติดตาม ฟ้าอุดรพ่อพันธุ์น้องใหม่เป็นควายแคระ
อืม
ที่จะส่งมอบกันด้วยนะครับ
ครับ ครับโอ้
ไว้พี่น้องร่วมพัฒนา
ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับมาที่งานเกษตรอีสานใต้นะครับที่ม.อุบลครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม ครับผม
มาชมกันได้สวัสดีครับ